อีกหนึ่งปฏิบัติการของภาครัฐกับชุดพญาเสือครับ วันนี้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำกำลังกันก็ชื่อชุดเฉพาะกิจนี้ชื่อว่าชุดพญาเสือนะครับ 150 นายไปลงพื้นที่ที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีรีสอร์ทจำนวนมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
ไปทวงพื้นที่คืนจากรีสอร์ท 10 กว่าแห่ง แล้วเตรียมฟ้องผู้บุกรุกด้วยนะครับสำหรับทางแพ่ง ซึ่งปฏิบัติการพิเศษนี้นะครับก็เข้าไปที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดไปดูที่ดิน 15 แปลง รวมแล้ว 33 ไร่ แล้วก็ดูท่าเทียบเรือ 10 ท่านะครับไปสำรวจตรวจสอบจากภาพที่เห็นนะครับ มีเจ้าหน้าที่ทหารก็เข้าไปตรวจตราพื้นที่ แล้วก็ไปดูจุดที่ไม่ควรจะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ แต่ก็มีรีสอร์ทเข้าไปรุกพื้นที่
ค่ะ
ถ้าไปดู 15 แปลงที่ไปตรวจสอบ ตั้งอยู่บนพื้นที่ของเกาะเสม็ดนะครับ เป็นรีสอร์ทแห่งละ 1-2 แปลง ขนาดเฉลี่ยที่ละ 1-3 ไร่ มีชื่อต่อไปนี้ รีสอร์ทแพนโดรา บ้านชมเสม็ดรีสอร์ท เสม็ดคลับรีสอร์ท เสม็ดคลิฟรีสอร์ท นางเติบสังสุวรรณ อันนี้เป็นชื่อบุคคลนะครับ เสม็ดทรีรีสอร์ท และก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่มีชื่อนะครับ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ค่ะ ดูจากภาพนี่อาคารสูงใหญ่เลยนะคะมีอาคารที่กำลังก่อสร้างด้วยคุณผู้ชมคุณมนชัยถ้าย้อนไปปี
ครับ
2545 ไปดูภาพถ่ายดาวเทียมพื้นที่บริเวณนี้ยังเป็นสภาพป่าอุดมสมบูรณ์อยู่เลยค่ะแต่ผู้กระทำความผิดใช้วิธีเช่าที่จากกรมธนารักษ์และบุกรุกเข้ามาในเขตพื้นที่อุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
จากนี้กรมอุทยานแห่งชาติจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งแก่ผู้กระทำความผิดตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมหากพบเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องด้วยนี่ก็ต้องดำเนินความผิดให้ถึงที่สุดนะคะและหลังจากนี้จะฟื้นฟูพื้นที่โดยการปลูกป่าให้คืนสู่สภาพเดิมค่ะ
ครับ ครับยังคงทำอย่างต่อเนื่องทั้งการทวงคืนผืนป่า แล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่รุกล้ำพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ แล้วก็พื้นที่ของภาครัฐนะครับ
ค่ะ